โธ เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยภิกษุจำพรรษา ยี่สิบห้า รูป พระอุโบสถ ได้ประกอบพิธีมหาบูชาเพื่อชี้เขตสร้างพระอุโบสถเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ลงมือสร้างฐานล่างอาคารรับพระอุโบสถเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันเป็นปีกาญจนาภิเษก และสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของไทย โดยผู้ออกแบบ เน้นให้เป็นศิลปะในรัชกาลปัจจุบันตามผู้ออกแบบคือ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พินโย สุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ขนาดความกว้าง แปด เมตร ยาว ยี่สิบสอง เมตร มุมด้านหน้ากว้าง สี่ เมตร ยาว แปด เมตร ลานประทักษิณ สิบสอง เมตร บานประตูหน้าต่างเป็นไม้สาละ อันเป็นเครื่องระลึกถึงสาละทั้งคู่ในสวนของมัลลกษัตริย์ สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พื้นปูด้วยหินอ่อน หินแกรนิต และหินทรายทั้งหลัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า พระพุทธสยัมภูยาน ซึ่งได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากร ปางสมาธิหน้าตักกว้าง ห้าสิบหก นิ้ว เมื่อวันปิยมหาราชที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ มณฑลพิธีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์นานาชาติเข้าร่วมพิธี สี่สิบห้า รูป มีพระธรรมโกษาจารย์ ปัญญานันทะ เป็นประธาน อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนฐานชุกชีสูง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปั้นบัวปิดทองคำเปลว เสริมรัตนบัลลังก์ด้วยกระจกสี และประกอบด้วยผ้าทิพย์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช องค์พระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทย โปรดประทานรูปหล่อพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย พระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ ภาพทรงผนวด ไว้ประจำในพระอุโบสถ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระพุทธรูปแกะสลักด้วยหยกเขียวมรกต ขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว เข้าพิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร พระวิมลโมลี วัดศรีโคมคำ เป็นผู้นำประดิษฐาน พระเทพรัตนมุนี วัดพระแก้วเชียงราย ผู้อัญเชิญจากประเทศไทย นายวิกรม นางอังคณาไอศิริ ผู้ศรัทธาสร้างถวายเป็นพุทธบูชา สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดชนะสงคราม เป็นประธานเททองหล่อระฆัง ณ วัดปริวาส เขตยานาวา กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และนำไปประดิษฐานณหอระฆัง วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแบบแปลนพระมหาเจดีย์ให้สร้างขึ้น มีขนาดกว้าง เก้าจุดเจ็ดสาม เมตร ยาว เก้าจุดเจ็ดสาม เมตร พระเจดีย์เก้ายอด เจดีย์องค์ประธานสูง สิบเก้า เมตร มีเรือนซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ เก้ารัชกาล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และได้รับพระราชทานนามว่า พระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุและเส้นพระเจ้า เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ ที่พระมหาราชเฉลิมราชศรัทธา ในบริเวณวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ต้นสาละราชกุมารี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกต้นสาละไม้มงคล อนุสรณ์แห่งการปรินิพพาน ที่บริเวณด้านทิศตะวันออกของพระมหาเจดีย์ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ สร้างขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ประดิษฐานตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีไว้บนหน้าบัน ใช้ประโยชน์เป็นเขตภิกษุนิวาส ที่พักสมณทูต พระนักศึกษา พระอาคันตุกะ หอฉัน ห้องสมุด สำหรับค้นคว้าวิทยานิพนธ์ ที่เก็บตำราทางวิชาการสายศาสนา ปรัชญา ประวัติศาสตร์ โบราณคดี อาคารโมคเวสสันติ อนุสรณ์พระสุเมธาธิบดี ลักษณะทรงไทยประยุกต์ ใช้เป็นที่รับรองของผู้แสวงบุญ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาคารเชื่อมบุญ อยู่ระหว่างอาคารเฉลิมพระเกียรติและอาคารโมคเวสสันติ เชิญท่านผู้ศรัทธาทุกหมู่เหล่า ร่วมอนุโมทนาทำบุญใหญ่ที่ควรภาคภูมิใจในพุทธภูมิโดยทั่วกัน ห้องรับรองพระมหาเถระ ศาลาการประเรียน อาคารทรงไทย ขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว ยี่สิบแปด เมตร พระเทพโพธิวิเทศ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีพระครูสุวัชยาธร และคณะพระนวกรรม ดำเนินการก่อสร้าง ด้านในมีศิลปกรรมไทย จิตรกรรมฝาผนัง พุทธประวัติ มีแท่นบูชาสร้างขึ้น เพื่อเป็นพระพลาพิธี รับเสด็จสมโภชองค์พระเจดีย์ เสร็จแล้วใช้เป็นที่เก็บรักษาอุปกรณ์รับเสด็จทั้งมวล เพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นศาลาต้อนรับ ปฏิสันถานอาคันตุกะผู้มาเยือน เป็นสำนักงานวิดิทัศน์แนะนำวัด ก่อนเข้าชมพระอุโบสถบำเพ็ญกุศล ฟังธรรม สนทนาธรรม จัดสัมมนาทางวิชาการ และแสดงนิทรรศการในโอกาสต่างๆ กุฏิกรรมฐาน ลักษณะชั้นเดียว กว้าง สามคูณสี่ เมตร ทรงไทยโบราณประยุกต์ และผสมผสานกับศิลปะอินเดีย คือก่อด้วยดิน ฉาบไล้ด้วยปูน คล้ายว่าลูบไล้ด้วยโคไมสด ด้านในบุด้วยไม้สักทองและไม้สีซ้ำ ซึ่งเก็บจากไม้แบบเศษวัสดุก่อสร้างที่ใช้แล้ว มาทำกุฏิกรรมฐาน ด้วยหวังให้เป็นอรัญญวาสี วัดป่าสายปฏิบัติ กุฏิรับรองสมเด็จพระราชาคณะ ลักษณะทรงไทยประยุกต์ ขนาดกว้าง สิบแปด เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ถวายไว้เป็นอนุสรณ์ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เพื่อเป็นที่รับรองสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะ กรรมการมหาเถรสมาคม และพระมหาเถระผู้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ศาลาราชทูต สร้างขึ้นด้วยไม้สาละทั้งหลัง บนพื้นที่ลานอาคารสอง เพื่อเป็นอนุสรณ์พระท่านนายธวัชชัยทวีศรี เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอินเดีย สยามเทวสถาน ที่สถิตของเทวดาและทวยเทพใหญ่น้อย อันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อมาแต่โบราณ ระหว่างประชาชนชาวไทยและอินเดีย ประกอบด้วยพระสยามเทวาธิราชสี่ทิศ พระนารายณ์ทรงครุฑ พระอิศวร และพระพรหม ได้ประกอบพิธีอัญเชิญเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาคารเครื่องจักรกล อาคารคอนกรีต ขนาดยาว หก เมตร กว้าง สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ใช้เป็นที่เก็บน้ำ มีถังเก็บน้ำสูง สิบสาม เมตร จุน้ำได้ หนึ่งหมื่น ลิตร และเป็นที่ตั้งเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าขนาด ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์ ในส่วนล่างเป็นห้องที่เก็บเครื่องมือก่อสร้างและพัสดุภัณฑ์ จัดฝึกอบรมพระสงฆ์ผู้ศรัทธา ช่วยเสริมสายงานของพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเพื่อการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิในประเทศไทยและนานาชาติ เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของพระบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย รวมทั้งนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ โรงทาน อยู่ทางด้านหลังอาคาร มีห้องปรุงอาหารที่หุงข้าวกระทะใหญ่ ที่พักฝ่ายกองเลี้ยงประกอบด้วยห้องพักและห้องน้ำ มีที่เก็บรักษาตู้แช่ และที่เก็บอาหารแห้ง มีที่ทำสวนครัว ปลูกพืชผักให้พอเพียงตลอดปี อู่ข้าว สถานที่บริการอาหารสำหรับผู้จาริกแสวงบุญ อู่น้ำ ที่ฉันน้ำปานะสำหรับภิกษุสามเณร และมีเครื่องดื่มร้อนเย็นไว้บริการผู้จาริกแสวงบุญ นอกจากนี้ยังมีบริการโทรศัพท์ทางไกลเมื่อคิดถึงบ้าน
ที่วัดไทยกุสินารา เรามีโรงเรียนต้นกล้า ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่ง เรือนเพาะชำทางปลูกฝังสติปัญญากับคนท้องถิ่น ที่เราทำที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช นั่นเป็นเพียงโครงการนำร่อง ที่ใช้วัดเราเป็นที่ทดลองเหมือนกับเป็นแปลงนาสาธิต เมื่อเราสาธิตได้ผลผลิตที่งดงาม เราก็ขยายผลออกไปสู่โรงเรียนต่างๆ ทำไมเราจะต้องไปส่งเสริมโรงเรียนต่างๆในถิ่นย่านบ้านนั้น ก็ต้องบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่า พุทธวิธีที่สอนให้เรามีกัลยาณมิตร หากเราคิด จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาสักแห่งหนึ่ง เราก็ได้โรงเรียน หนึ่งเดียวในแห่งนั้น เป็นของเรา นี้เราใช้วิธีการ ขยายผล โดยให้คนทั้งหลาย มาเป็นกัลยาณมิตร
โครงการสร้างสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกเพื่อร่างกายและจิตใจแห่งนี้ สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มแรกเพียงตั้งไว้เป็นมุมแจกจ่ายยากันเองภายในขนาดเล็กๆ ช่วยดูแลรักษาปฐมพยาบาลพระสงฆ์ช่างไทยและกรรมกรชาวอินเดียที่มาทำงานก่อสร้างยามเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้น โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเอ็ด คชเสนีเป็นอุปถาก ต่อมาเมื่อมีผู้ศรัทธาทำบุญด้วยยาหลายขนาน วัดจึงขยายกิจกรรมส่วนนี้ออกไปอีก โดยให้ความช่วยเหลือพยาบาลแก่ผู้แสวงบุญตามพุทธสถานทั้งสี่ตำบล ขณะเดินทางไหว้พระสวดมนต์เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย จะหาที่รักษาพยาบาลยามฉุกเฉินก็ยากยิ่ง ทำให้พระสงฆ์อาพาธ